สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาที่สถานีจตุจักรนะครับ มารอ รถ ขบวน10นะครับ เสียเวลา หลายชั่วโมงเลยนะฮะเพราะว่า เหตุการณ์รถขบวน 402 นะซึ่งเป็นรถดีเซลราง ตกรางอยู่ช่วงสถานีวังกลาง แล้วก็สถานีชุมแสงทำให้รถเสียเวลามายังไม่ถึงกรุงเทพนะทุกทีต้องถึงประมาณ 6-7 โมงนะ 6-7 โมงเช้า ตอนนี้เราได้สัญญาณไฟเหลืองมาแล้วครับตัวรถนั้นน่าจะเข้าที่ดอนเมืองแล้ว ขบวน 10 อุตราวิถีนะฮะ ขบวน 9 นี่ก็เสียเวลาไม่แพ้กัน เช็คดูที่ตารางนะฮะทีแรกก็พบว่า ขบวน 10 นี่ช้าไป300 กว่านาทีเลยนะฮะ แต่ว่าขาไปนะครับ ขบวน 109 นี่ช้าไป805 นาทีขบวน 9 519 นาที ขบวน 13 นี่499 นาที ขบวน 51 นี่377 นาทีนะครับ เสียเวลากันบานเลย แต่ขบวน 10 นะครับล่าช้าไป เยอะเลยนะฮะ330 นาที มองมาแต่ไกลนะครับมาจากสถานีวัดเสมียน ไฟยังไม่เขียวเลยนะฮะยังเป็นไฟเหลืองไฟส้มอยู่ ขบวนรถโผล่มาก่อนแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบความปลอดภัยกรุณาอย่าไฟเหลืองเส้นสีขาวขอบคุณค่ะ Attention please.
มาแล้วขบวน 10 นะครับ
Stand behind the red line.
ผ่านไปแล้วครับ QSY 5213 เข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ